โอ้คนไล่เตานี่นะนสิบโมงแปดมงเช้าโอ้คนเดินมาอะไร สบายดีสบายดีทุกคนสรัสดีพี่น้องฟังเล่าฟังไทยและอี่ต่างประเทศเดอ้อมาเนี้ชีออกเดินทางออกไปลานลานน้องค่ายลานมิตรภาพไทยเลาวไปรับชมกันเดอ้อบรรยากาศดิมทางกางพูดบาทเป็นกระปุกคนใหม้ตาม เส้นทางพุทบาททั้งการงาไปเลยเป็นสุดสนทางที่เปนหัวงาสาฟ้อง

เดี๋ยวมาลงทะเบียนยนะเนาะแต่แต่ก่อนให้เขียนพร้อมเนาะยันให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะเพิ่นให้ลงทะเบียนเอาลงทะเบียนไว้แล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่เพิ่นสแกนแล้วนาะ,ะมีคิวอาโคสแกนด้วยอาใช้ไปใช้จุดไมาแปรทางบอกที่อยู่เบอร์โทรสถานที่ที่เราจะไปเนาะแล้วก็ลงทะเบียนก็จะ ตองทะเวียนทางโทรศัพท์ก็จะเอาคิวอาคตไปให้เจ้าหน้าที่สแกนทางฝั่ง,งลาฝั่งไทยยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไม่รเนาะสะดวกสบายหรือว่าง่ายกว่าเก่านะจะให้เบ่งบรรยากาศรอบๆนะทุกคนคนกำลังเริ่มกำลังมากตงเบิองทยย่อยๆมา เดี๋ยวสไปแห้งได้นะีกัดไไหน เรา้อเดินคนเดินมาเลย อ่ะเดปินคลิปเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจฮหดคลิปต่อไปเด้ขอขอบใจทุกคนที่ขามารับส้มคลิปจนจบเด้อบ๊ายบายพอกันคลิปนะ